เพิ่มความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังพร้อมกับลดเซลลูไลท์นะครับด้วยท่าออกกำลังกาย Glute Bridge บนกล่องกันท่านี้ไม่ยากมาดูกันครับผมสำหรับท่าออกกำลังกายกล้ามเนื้อ hamstring หรือกล้ามเนื้อขาด้านหลังนะครับเวลาที่เราเล่นอยู่ที่บ้านเนี่ยเราอาจจะหาท่าที่เล่นได้โดนมันค่อนข้างน้อยนะเพราะว่าหลักการทำงานของมันก็คือต้องทำยังไงให้ตัวน่องนะครับกับตัวขาด้านบนเนี่ยมันพับเข้าหากันเนาะมันถึงจะทำให้กล้ามเนื้อตรงนี้ออกแรงนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราอยากจะให้ทุกท่านเตรียมเก้าอี้นะครับหรือว่ากล่องอย่างนี้เนาะแล้วก็เราจะนอนลงไป
เราจะเอาเท้าขึ้นไปวางบนกล่องเลยนะ แล้วก็ขยับก้นให้ค่อนข้างใกล้กับตัวกล่อง
แล้วเราก็กางมือวางที่พื้นเอาไว้นะครับเพื่อช่วยทรงตัวไม่ให้ล้มเนาะหลังจากนั้นเราก็เอาส้นเท้านะครับปักไว้ที่บนกล่องนะครับก้นพยายามอยู่ใกล้ๆเพื่อให้มัน activate ตัว hamstring มากขึ้นนะครับหลังจากนั้นเราก็ใช้ส้นเท้าปักเก้าอี้แล้วเราก็พยายามดันตัวขึ้น จะสังเกตได้ว่าตัวขาทั้งสองท่อนนะครับพับเข้าหากันแล้วเนาะแล้วมันก็จะทำให้ตัวก้นแล้วก็ตัว hamstring ของเราทำงานนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็ลองยกดูทั้งหมด สิบถึงสิบห้า ครั้งนะครับ ไป หนึ่งขึ้นเป่าปาก ลง ขึ้น ลง ลองท่านี้ไปปรับใช้กันดูได้นะครับถ้าหากใครที่เล่น squat เล่น leg lunge แล้วนะครับยังหาท่าที่โดน hamstring ด้านหลังง่ายๆไม่ได้ก็ลองมาเล่นตัว Glute Bridge แบบที่เรา modify ให้เอาเท้าวางอยู่บนกล่องนะครับรับรองว่าโดนต้นขาด้านหลังของคุณมากๆอย่างแน่นอนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ